สวัสดีครับวันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เหรียญกลมหลังครุฑ เหรียญดีปีลึกนะครับรุ่นทูลเกล้าเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เรามาดูกันนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวหนังสือจะคมชัดครับ หลวงพ่อพรหมติสเทโวนะครับ รับประกันแท้นะครับ สภาพยังสวยครับ นี่ขอตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดสวยครับ ยันจะเป็นแท่งนะครับ นี่รูปิ้นห่วงครับ ปี2519นะครับ สายเหนียวอยุธยาต้องมีนะครับไม่ควรพลาด ประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แอดบ้านเขียวได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ